สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Ease Cook และไปพบกับวัตถุดิบหลักของนี้กันเลยนะครับ เนื้อไก่ถอดกระดูกนะครับ ออร์แกนิก cold chain ผมไม่รู้นะ เขาโฆษณาอย่างนี้ของ เอส พี แอล นะครับ ป่ะ ลุย และอีกครั้งเนื้อไก่นะครับ ไก่ออร์แกนิก เนื้อล้วน และเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำเมนูไก่ชุบแป้งทอดแบบ KFC ให้ดูกันนะครับ วันนี้ส่วนที่ผมใช้นะครับ ผมใช้เป็นน่องติดสะโพกนะครับ แบบถอดกระดูก เดี๋ยวผมจะแบ่งให้เป็นสักสองชิ้นดีกว่า สำหรับเครื่องหมักไก่นะครับ ผมจะใช้แค่สามอย่างเท่านั้น ผงปรุงรสนะครับ ผมใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาพอนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก เดี๋ยวมันจะเค็ม ส่วนฮอตซอสใส่ไปเลยครับ ตามใจชอบ ผมจะใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะเนาะ แล้วก็ผงกระเทียมอีกสักหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผมจะหมักไว้ประมาณสามชั่วโมงนะครับ เป็นอย่างน้อย ต่อไปฮอตซอสนะครับ มายองเนส หนึ่งช้อนโต๊ะ ศรีราชา ช้อนโต๊ะถึงสองช้อนโต๊ะนะครับ hot sauce cayenne pepper ใส่ไปตามชอบ แล้วก็น้ำผึ้งนะครับ หนึ่งช้อนชา ใช้เท้าดองหั่นนะครับ ผมจะใส่ไปประมาณสองช้อนชา คนให้เข้ากัน โอเค โอเค สี่ชั่วโมงนะครับ เติมแป้งทอดกรอบลงไปนิดนึงนะครับ สักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ โอเค แป้งชั้นแรกนะครับ สำหรับแป้งชุบนะครับ นี่ผมใช้แป้งทอดกรอบนะครับ หนึ่งถุง ผงปาปริก้านะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ขิงป่นนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชา พริกไทย ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ผงกระเทียม ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือนะครับ หนึ่งช้อนชา คนให้เข้ากัน canola oil นะครับ ผม warm ได้สิบห้านาทีแล้ว ผมจะใช้ตะเกียบไม้จุ่มเพื่อเช็คน้ำมันนะครับ ถ้าขึ้นฟองเนี้ยใช้ได้ละ ไก่ที่เราหมักไว้นะครับ ใส่ลงไปในแป้ง แล้วก็คลุกนะครับ อย่างนี้ แล้วก็กดให้แน่นๆเลยนะครับ กดลงไป แล้วก็สะบัดแป้งส่วนเกินออก จากนั้นทอดเลยนะครับ ผมจะทอดประมาณหกนาทีนะครับ ถึงเจ็ด ดูไก่ทอดของผม โอ้ย แล้วก็อย่าลืมกรองเศษแป้งออกนะครับ เพราะมันจะทำให้การทอดครั้งต่อไปอ่ะ ไก่เรามันจะไหม้ เสร็จ กินแล้วครับ ไก่ทอด KFC สูตรนี้ผมบอกเลยว่าดีมาก ไม่หวานไม่เค็มเกินไป น้ำจิ้มตัดเลี่ยนด้วย นี่ผมจะจิ้มกับอันนี้ ฮอตซอสของผมนะครับ สูตรตัดเลี่ยนโดยเฉพาะเลย ผมขอลองชิมแบบเปล่าๆก่อนนะ แบบไม่จิ้มอะไรเลย ไก่โคตรนุ่ม แล้วโคตรรสดีด้วย แล้วก็กรอบ ดูดิ แป้งไม่หนาเกินไป เห็นไหม มันต้องได้ประมาณนี้ครับ ถ้าแป้งหนาๆเกินไปบางทีมันจะไม่อร่อยนะ แล้วมันจะอมน้ำมัน แต่ถ้าแป้งบางๆอย่างเงี้ย กรอบๆอย่างเงี้ย กินได้เยอะครับ ไม่เลี่ยน <laughs> แล้วนี่ต่อไปครับ จิ้มฮอตซอส แล้วก็ แล้วก็ ไชเท้าดอง <laughs> นึกคำพูดไม่ออก อืม ฮอตซอสนะครับ กับไชเท้าดองอ่ะ เวลาจิ้มกับไก่ เข้ามาในปากปุ๊บ มันตัดรสกลิ่นน้ำมันออกทั้งหมดเลย มันแทบไม่มีความเลี่ยนไก่เหลืออยู่เลย โอ้โห จิ้มเยอะๆอย่างนี้นะ อืม ไก่ทอด KFC เหรอ จะสู้วิน fc ได้ เนี่ยครับ ดีจริง เนื้อฉ่ำมาก ดู โคตรอร่อย โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไป enjoy ที่เหลือให้หมดก่อนนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย